สวัสดีครับ Nano OK Fish World นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ ก็ EP นี้นะครับก็เป็น EP ต่อจากที่ว่าผมไปที่ Fish Village มาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ <coughs> ตอนแรกตั้งใจไปซื้ออาหารปลา นะครับ <laughs> แต่ทำไมเรามาอาหารปลาไม่ได้สักห่อนะครับ ก็ได้ปลากลับมาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นปลาแบบว่า ไม่ได้เป็นปลาแบบ หลักๆอะไรนะ เป็นปลาแบบปึงดีบังเอิญไปเจอแล้วราคาพอฟังได้ก็เลยซื้อมานะครับ ก็ได้มา 3-4 อย่างนะครับ ปลาแปลกๆ ปลามังกรก็เจอนะครับมังกรเงินก็เจอแต่ว่ายังไม่อยากนะครับยังไม่อยากจะเลี้ยงเห็นแล้วยังเดินหนีอยู่นะครับ ยังเหมือนกับว่ายัง คิดถึงพี่สีเงินเขาอยู่ ก็ ยังไม่อยากจะเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เลี้ยงปลาเดิมๆไปก่อนนะครับ เลี้ยงปลาเดิมๆไปก่อน ก็ เป็นพวกปลาได้ปลาทองมาด้วยนะครับ ได้ปลาทองมาเติมหน่อย ตอนแรกว่าจะไปหาปลาตันโจนะครับ แต่ว่า ปลาตันโจไม่มีเลยนะครับ ตันโจหัวหมวกไม่มีเลยนะครับพอดีไปเห็นฮอลันดา ตัวนี้มันเขาน่าจะทำมาแบบเหมือนทรงปักกิ่งสมัยก่อนนะตัวสั้นๆนะครับ ก็ดูน่ารักดีนะครับ 5-6 ตัวเนี่ย100 กว่าบาท140ก็เลยซื้อมาเอามาใส่ให้มันดูสวยดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่า เมื่อวานเนี้ยไป Fish Village นะครับ แล้วได้ปลาอะไรมาบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปดูด้วยกัน เป็นปลานกแก้วนะครับ ชุดแรกเลยเป็นปลานกแก้วนะครับ5ตัวนะครับ ได้มา5ตัว เพราะว่าปลานกแก้วเนี่ยผมเหลือตัวใหญ่อยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็ต้องซื้อมาเติมนะครับ ก็ เพราะว่าปลานกแก้วนี่เป็นปลาที่โตก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ อย่างไซส์นี้ที่ได้มาก็5ตัวนะครับ5ตัว300กว่าบาท นะแต่ว่าปลานกแก้วเป็นปลาที่ราคาไม่ตกอยู่แล้วนะครับ ถ้ายิ่งเป็นไซส์ใหญ่ๆยิ่งเป็นพวก ที่มันเป็นสีขาวแดงหรือว่าอะไรที่สีแปลกๆเงี้ยยิ่งแพงใหญ่นะครับ ยิ่งตัวเป็นพันนะครับ ยิ่งตัวใหญ่ตัวเป็นพันนะครับ ก็ต้องเอามาจริงๆแล้วผมมองว่า อย่างเงี้ย300กว่าบาทตกตัวละ75 บาทหรือไงเนี่ยถ้าผมคิดไม่ผิดนะ ก็ถือว่ายังไม่แพงนะช่วงที่มันแพงๆนี่ตัว120เลยนะแล้วตัวเล็กกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเป็นแก้วเลิฟก็จะแพงกว่านี้อีกแต่ว่าผมไม่ชอบแก้วเลิฟ นะครับ เพราะว่านกแก้วเลิฟมันหางมันเวลาดูแล้วมันยังไงไม่รู้แต่มีคนก็เคยบอกผมนะว่าปลานกแก้วเลิฟเนี่ยเขาจับตัดหางมันตั้งแต่เล็กๆมันไม่ได้เป็นของมันเองเนี่ยผมไม่รู้นะ ผมว่าถ้าเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนรู้เนี่ยว่าไอ้นกแก้วเลิฟเนี่ยมันเป็นของมันเองหรือว่า เลิฟของผมก็คือ หางตรงข้างหลังเนี่ยหางข้างหลังของเขาเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นหัวหลิมๆนะครับ แล้วก็หางก็ จะเหมือนกับรูปหัวใจอ่ะเขาเลยเรียกนกแก้วเลิฟนะครับ ราคาก็จะสูงกว่านะครับ จะแพงกว่า แต่ว่าหลังๆมาผมชอบมันมีหางมากกว่านะครับ มันดู ว่ายแล้วมันดูเต็มกว่านะครับ ก็ได้มา5ตัวนะครับปลานกแก้วนะครับ สำหรับในตู้นี้นะครับไอ้ตู้นี้ผมไม่ได้กักนะครับผมรวมไปเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้กลับมาไม่มีที่กักนะครับไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกปลาหมออะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นมันสวยดีเวลามาอยู่ตู้รวมๆกันเนี่ยนะครับ เนี่ยปลาชุดเนี้ยมันได้มา6ตัวนะครับ6ตัว70 บาทนะครับก็เลยซื้อมา ถ้าจำไม่ผิดพวกนี้มันจะเรียก red chalk หรืออะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้นะครับก็ตระกูลปลาหมอสีพวก flower horn อะไรพวกนี้แหละแต่ว่ามันเป็นปลายุคเก่าๆที่ยังไม่พัฒนา นะครับเป็นปลายุคแบบ ยุคยังไม่พัฒนาผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับเนี่ยไอปลานกแก้วที่ผมเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยนะ นี่ก็คือเลี้ยงมา โหหลายปีนะตัวนี้ผมก็เลี้ยงมาประมาณ3 ปีอย่างต่ำอะนะก็จนมันตัวได้ประมาณฝ่ามือครับตัวประมาณฝ่ามือตัวโลกว่า นะครับก็เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วก็เลยซื้อมาเติมนะครับตอนแรกจะ ทุกทีจะซื้อทีละ10 ตัวนะครับแต่ว่ามองแล้วมันเยอะไปแล้วคือตรงนี้มันก็แน่นแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้มันก็แน่นแล้วนะครับก็กะ เอามาใส่ให้มันดูแค่สวยงามขึ้นมาแล้วก็เติมไว้นะครับเพราะว่าปลานกแก้วมันจริงๆถามว่ามันเป็นปลาที่โตยากมันโตยากนะ มันเป็นปลาโตยากก็เป็นปลาน่ารักนะถ้าเผื่อพูดถึงคนเคยเลี้ยงจะรู้ว่า ปลานกแก้วเนี่ยเขาไม่ค่อยก้าวร้าวเท่าไหร่นะครับเขาเป็นปลาค่อนข้างแบบว่า เป็นปลาเมดนะครับสำหรับปลามังกรเงี้ยก็จะต้องมีตู้ทุกคนเลี้ยงปลามังกรมันต้องมีทุกบ้าน นะสำหรับปลานกแก้วนะครับเพราะว่าไม่ ถึงมันจะก้าวร้าวบ้างแต่ปากมันไปงับอะไรใครไม่ได้นะครับก็แค่ได้แค่ว่า ยังไงอะ ทำท่าเหมือนกัดกัดเขาแต่ว่าไม่กัดนะครับตอนแรกผมคิดว่า ปลาชุดนี้ที่ได้มา6ตัวเนี่ยไอปลาเนี้ย นะไอตัวเนี้ยน่าจะดุนะครับเพราะว่า มองจากทรงมันอ่ะมันน่าจะดุน่าจะไล่กัดเขาอะแต่จริงๆมองแล้วเนี่ยมีแต่นกแก้วไปไล่กัดเขาก็ถือโอเคมันอยู่กันได้ไม่กัดกันก็โอเคแล้วนะแล้วก็มาเลี้ยงนะครับ ก็ในตู้นี้ก็จะมีเพิ่มมา6ตัวนะครับเท่ากับว่ามีปลาหมอนกแก้วนะครับแล้วปลาหมอเลช็อกเขาเรียกอะไรไม่รู้อะถ้าเพื่อนๆรู้บอกไว้ในปลาเนี่ยผมไม่รู้เมื่อวานนี้ไป ในร้านเล่แล้วเจอ ผมเห็นว่ามันถูกดีมันไม่แพงอะ ใส่มาใส่ตู้รวมมันน่าจะดูดีก็มันมาใส่มันก็พอได้อยู่นะครับคล้ายๆปลานกแก้วแต่ว่าตัวมันจะยาวกว่า นะครับเพื่อนๆท่านใดรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูปลาทองไปเดี๋ยวไปดูปลาทองกัน อันนี้เป็นปลาทองนะครับเนี่ยทรงเขาจะแบบนี้นะครับสั้นๆก็เนาะ ผม ก็จะแยกไว้ก่อนนะ2 วันอย่างน้อย2 วัน นะครับเพราะว่า ซื้อมาต้องแยกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปรวมเลยปลาเราก็อย่างที่บอกนะครับพยายามเพื่อนๆที่ซื้อปลามาใหม่ๆเงี้ย ก็พยายามแยกก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปรวมกันนะครับ2วัน ถ้ามันเป็นโรคอะไรเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วนะจะเป็นให้เราเห็นเลย แล้วเรายังได้รักษาได้ถ้าไปรวมกันปุ๊บมันจะลำบากนะครับอย่างไอปลาไออะไรนั่นนะไอปลาหมอที่ผมซื้อมา6ตัวนะผมก็วัดดวงนะ ผมเห็นว่ามันเป็นปลาเก็ดนะครับก็เลยว่าเอาไปรวมกับปลาทองไม่ได้เลย นะครับ อันนี้ก็ได้มาอีก6ตัวนะครับ6ตัวก็100 กว่าบาท140ผมก็เลยเห็นมันกลมๆน่ารักดีก็เลยซื้อมาเพราะปลาในตู้ มันเริ่มทยอยตายหมดแล้วไอ้ที่ว่าเลี้ยงไว้นะครับหลายปีแล้วนะครับจริงๆอยากได้หัวหมวกด้วยนะครับได้ตันโจ นะครับแต่ไปถึงตันโจไม่มีสักตัวนะครับก็ เอาพวกนี้มาเลี้ยงแบบ จริงๆฮอนดาสั้นๆเนี่ยผมไม่ค่อยซื้อมานานแล้วนะ ไม่ค่อยซื้อมานานแล้วเพราะว่า ยังไงอ่ะมันเป็นปลาน่ารักจริงแต่ว่า คือผมจะซื้อก็ซื้อฮอยักษ์ไปเลยนะครับไม่ค่อยซื้อแบบฮอนดาแบบ ไอตัวสั้นๆเล็กๆแบบนี้ไม่ค่อยชอบแต่พอดีแฟนผมก็ชอบว่าก็เลยซื้อมาเลี้ยงเล่นๆไป นะครับแล้วก็ อันนี้เพื่อนๆเห็นกันไหม นะปลาสิงนะครับที่ผมบอก นะครับก็คือจริงๆอยากได้ไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งประมาณ10ตัวมันจะมีนะครับ8ตัว6ตัว ที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยประมาณสัก2นิ้ว2นิ้วครึ่งอย่างเงี้ยครับ ไปจังหวะมันไม่มีเมื่อวานนี้ถือว่าปลาทองเนี่ยค่อนข้างขาด นะครับไปที่ fishvillage เนี่ยปลาทองค่อนข้างขาดแล้วราคาค่อนข้างแพงนะครับถ้าเป็นพวกปลาสิง ตันโจริวกินพวกนี้ราคาค่อนข้างสูง นะครับ ผมก็เลยว่าไม่เป็นไรเพราะจริงๆผมเลี้ยงอยากชอบเลี้ยงปลาไซส์แบบนี้ด้วยตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ชอบเลี้ยงปลาไซส์ใหญ่นะเพราะปลาไซส์ใหญ่ขี้มันเยอะนะครับผมก็ จะเลี้ยงพวกปลาไซส์แบบขนาดนี้กำลังดีตัวเล็กๆนะครับตัวไม่ต้องใหญ่ นะครับตัวเล็กๆเพราะว่ามันขี้มันน้อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำน้อยนะครับน้ำไม่ค่อยเสีย นะครับก็เลยตัดสินใจเอามารู้สึกว่าอันนี้15ตัวมั้ง15ตัวจะ80บาทหรือไงเนี่ย80บาทหรือ100เนี่ย นะครับเพราะว่าจำราคาไม่ได้แน่นอนเพราะรีบซื้อว่าร้านเล่เนี่ยเวลาซื้อต้องรีบซื้อเขาเป็นราคาปลาส่ง นะครับก็มามันเป็นสิ่งจีนผสมสิ่งญี่ปุ่นเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ นะครับว่าอันนี้อย่างนี้เนี่ยผมก็ถือว่ามันตัวใหญ่แล้วนะ คือปลาพวกนี้ไซส์ขนาดนี้มัน คือจริงๆผมก็มองว่าปลากลมเนี่ยไอปลาตัวกลมๆสั้นๆแบบเนี้ย คือพูดง่ายๆมัน ไซส์มันอะ ไม่ขยับไปไหนไกลแล้วถ้าเราเอามาเลี้ยงในตู้นะแต่ถ้าอยู่ในล็อกอะหรือว่าที่เขาเลี้ยงตามบ่อมันยังใหญ่ได้อีกหน่อยก็ประมาณใหญ่สุดก็น่าจะประมาณใหญ่กว่า เล็กกว่ากำปั้นหน่อยนึง มันก็คงได้แค่นี้เพราะว่า ปลาพวกนี้ไม่เขาไม่ตีกับหอยักษ์เพราะตีหอยักษ์ทรงมันจะไม่แบบนี้มันจะไม่น่ารักตะมุตะมิแบบนี้จะตัวมันจะใหญ่และสีมันจะลอกยากนะครับเขาก็ ปลาพวกนี้จะทำออกมาให้ได้ทรงแบบนี้ คือผมไม่รู้นะเขาไปผสมกับอะไร นะครับ แต่ถ้าจะให้ผสมกับริวกินผมว่าไม่น่าไม่แน่ก็ไม่แน่อีก ทรงมันถึงได้ออกมาได้ขนาดนี้นะครับผมยังไม่อยากไปจับตัวเขานะกลัวก็เดี๋ยวเขาเจ็บเขาเป็นแผลเขานะผมก็เลยจริงๆอยากกระช้อนให้ดู <laughs> เพราะตัวมันกลมดีนะครับตัวมันกลมดีแต่ว่ามันต้องอยู่ที่คนชอบสมัยก่อนผมเลี้ยงปลาใหม่ๆเนี่ย ปลาทองพวกนี้ผมชอบทรงแบบนี้กลมๆสั้นๆแบบนี้ชอบนะครับแต่ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนผมว่านะ ที่ชอบนะครับกลมๆสั้นๆแบบนี้แต่ส่วนมากผมจะชอบตัวบึกๆใหญ่ๆยาวๆนะครับเป็นทรงฮอนดาแบบสมัยก่อนนะครับผมว่ามันดูคลาสสิกกว่านะครับก็แล้วแต่คนชอบของแบบนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับเท่ากับได้มา 3-4 อย่างนะครับเมื่อคืนนะกลับมาประมาณทุ่มหนึ่ง นะครับก็รีบออกมาแยกแยกไว้ก่อนนะครับ ก็รวมๆประมาณนี้นะครับเท่ากับว่าเมื่อวานนี้ไป Fish Village นะครับแทนที่ว่า ผมจะได้ปลาได้อาหารปลา <laughs> ไม่ได้ซื้ออาหารปลาก็เท่ากับว่าได้ปลามา4ถุงนั่นแหละนะ4ถุง นะครับนกแก้วแล้วก็ปลาหมออะไรก็ไม่รู้อะเพื่อนๆรู้ก็เม้นต์มาหน่อย อะไรเล่นๆเล็กอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แต่ผมเคยเห็นเขาเมื่อก่อนนะมันดังไอ้ปลาตัวเนี้ยแล้วก็ เดี๋ยวนี้ไม่ดังเดี๋ยวนี้ไม่มีคนเล่นนะครับคนก็ ส่วนมากก็มีบางคนซื้อไปใส่ในตู้ปลารวมก็มีอยู่นะครับ เขาเรียกปลาหมออะไรไม่รู้ใครรู้ก็เม้นต์มาหน่อยนะครับแล้วก็ได้ปลาทองมา2ชุดเนี่ยแหละ นะ อันนี้ก็แยกอยู่ประมาณ2วันแล้วผมถึงจะไปรวมนะครับหรือว่าจะไปแยกเข้ากับปลาอื่นที่เรามีอยู่ในบ้านนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับมาบอกเพื่อนๆว่าเราได้อะไรมามั่งมานะไป Fish Village นะครับก็เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่แบบว่า คลิปนั้นน่าจะลงก่อนแล้วแหละนะครับก็ไม่ได้ถ่ายปลาอะไรเยอะก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผม ก็อย่างที่ผมบอกไปเพราะว่า อาจจะมีคนอื่นที่เขาถ่ายแล้วดูดีกับผมมุมมันดูดีกว่าก็ ของผมก็ถ่ายแล้วไม่มองไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยไม่ถ่ายดีกว่าแล้วก็จะถ่ายแบบเก็บมาฝากบ้างเก็บภาพมาฝากบ้าง เล็กๆน้อยๆก็อย่าว่ากันนะครับก็พอดูกันเป็นก้อมแก้มกันไปนะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับก็เท่ากับว่าไป Fish Village ก็ได้ปลามาประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เป็นกำลังใจกันบ้างนะครับกับช่องนี้ก่อนนะครับ Nano K Fish World นะจ๊ะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับครอบครัวนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมีอะไรมีความรู้อะไรหรือว่ามีอะไรเรื่องเลี้ยงปลานะครับหรือว่าจะเลี้ยงปลาในง่ายๆตานาโนก็ มาเลี้ยงกันแบบนี้นะครับเลี้ยงกันแบบเนี้ยเวลาซื้ออยากซื้อก็ซื้อชอบเห็นแล้วชอบก็ซื้อนะครับแบบนี้แหละครับนิสัยผมแบบนี้ นะครับก็เลี้ยง นะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกการดูขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano K Fish World นะจ๊ะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
Been so long.